สวัสดีค่ะอ่าตอนนี้นะคะโอกำลังต่อคิวซื้อชูครีมนะคะที่ร้าน PICK A CHOUX ในงาน Amazing Thai Taste Festival สองพันสิบเก้า อยู่นะคะอ่ะงาน Thai Taste Festival สองพันสิบเก้า ก็จัดไปเมื่อวันที่ เจ็ดถึงเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะอ่าแล้วก็มีบูธ PICK A CHOUX เนี่ยมาออกงานด้วยนะคะโอก็พลาดไม่ได้เลยนะคะที่จะต้องไปต่อคิวซื้อค่ะวันนี้นะคะโอจะซื้อชูครีมนะคะไส้ไข่เค็มลาวาค่ะนี่ไส้ไข่เค็มลาวาดูน่ากินไหมคะตั้งใจเลยนะคะว่าจะต้องกินไส้นี้ให้ได้นะคะในวันนี้ ไข่เค็มลาวาคืองานนี้นะคะโอก็มาเอ่อเกือบทุกวันนะคะแล้วก็วันก่อนหน้านี้เนี่ยก็มาต่อคิวแล้วก็ไส้ไข่เค็มลาวามันหมดอ่ะโอ้วันนี้มาใหม่อีกนะคะอ่าปกติเนี่ยจะชอบกินไส้วานิลาไส้วานิลาก็อร่อยมากๆเลยนะคะแต่วันนี้ตั้งใจมากินไส้ไข่เค็มลาวาเพราะไม่เคยกินอะอยากรู้ว่าอร่อยหรือเปล่านะคะที่นี่เขามีหลายไส้ค่ะมีวานิลาไข่เค็มลาวามันม่วงช็อกโกดีม triple cheese ชาเขียวถั่วแดงอ่านี่นะคะมีหลายไส้ให้เลือกแล้วก็ น่ากินทุกไส้เลยอะนะคะ แล้วก็ทำสะอาดด้วยนะคะที่นี่แล้วก็อบใหม่ๆทำใหม่ๆทำตรงนั้นเลยค่ะเครื่องอบก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็แบบบีบไส้ใหม่ๆเลยค่ะสั่งเราสั่งเขาแล้วเขาถึงจะบีบไส้นะคะเออ เนี่ยเราก็จะได้ความแบบนุ่มกลมกล่อมของไส้มันนะคะเออแล้วอร่อยอะไม่รู้จะพูดยังไงนะคะอร่อยจริงๆนะคะแล้วดูนะคะน่ากินไหมคะอ่ะโอว่า PICK A CHOUX เนี่ยเป็นชูครีมที่ อร่อยที่สุดตอนนี้เท่าที่เท่าที่เคยกินมานะตอนนี้นะคะอ่าก็ไม่แปลกใจนะคะว่าเวลาเขาไปขายที่ไหนเนี่ยคิวจะยาวตลอดเลยนะอ่าเขาถึงแบบเออเขาบอกว่าชูครีมเขาเนี่ยเป็นแบบเขาเรียกว่ายังไงอะชูครีมห้างแตกอะเออคือแบบว่าเพราะว่าไปขายที่ไหนก็จะคนต่อคิวยาวมากๆเลยนะคะ นี่ เมนูชูครีม PICK A CHOUX ชูครีมห้างแตกทานชิ้นเดียวไม่เคยพอจริงค่ะทานชิ้นเดียวไม่เคยพอเพราะมันแบบติดใจอร่อยอ่ะมันก็อยากกินอีกนะคะอ่านี่วานิลาไข่เค็มลาวามันม่วงช็อกโกดีมนะคะหลายไส้เลยเดี๋ยวซื้อไข่เค็มลาวามานะคะวันนี้ก็จะจะกินตรงนี้เลยนะเดี๋ยวซื้อเสร็จก็เดี๋ยวจะกินเลยอ่าอยากให้ดูนะคะว่าคิวยาวตลอดไม่ว่าจะไปขายที่ไหนนะคะถ้าเพื่อนๆเจอร้าน PICK A CHOUX นะคะลองชิมดูนะคะลองเข้าไปต่อคิวซื้อดูแล้วเพื่อนๆจะต้องติดใจเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่นี่ไส้ไข่เค็มลาวาที่โอซื้อมานะคะอ่าบีให้ดูนะคะแล้วก็กินให้ดูคือจะบอกว่าเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะแบบคุ้มค่าที่ไปต่อคิวเลยค่ะชิ้นนี้ห้าสิบห้าบาทนะคะแต่คุ้มค่ากับความอร่อยมากเลยค่ะยกนิ้วให้เลยค่ะ PICK A CHOUX นะคะชูครีมนะคะแล้วก็ที่แนะนำวันนี้ก็คือไส้ไข่เค็มลาวานะคะยกนิ้วให้เลยนะคะว่าอร่อยเด็ดมากๆเลยค่ะแนะนำเลยนะคะ